มีจิต
มาอีกหนึ่งเจ้า อันนี้เป็น หยดน้ำสิบห้า หยดน้ำขนาดสิบห้านะครับ แล้วก็ แข่งกับฝนเช่นเดิม ก็ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะครับ เรามี เปิดไฟมา
ไปไหนมา
เรามีงาน ทุกวันนะครับ มีทีมงานมาส่งทุกวันนะครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึงนะครับ ในแต่ละวันก็จะมีมาประมาณนี้นะครับ สอง สองร้อยวง สามร้อยวงนะครับ ตอนนี้ก็
ต้องคิดเห็นเลย
อันนี้เป็นงานที่แพ็ครอส่งลูกค้านะครับ
แน่ จนเอามันลืมแล้วกว่ามันจะกลับมาเลย ทันฝน <laughs> ยี่ทันฝนไหม ดำปี เออ